วันนี้สลับรูปรูปแบบนี้ เป็นในรูปคอร์ด E หรือว่า F นะครับถ้าเราจับแบบนี้ ใช้นิ้วนี้จับ อ่าพอถัดเข้ามางี้มันก็เป็น F เห็นนะเพราะนั้น มันเป็นรูปเดียวกันกับ E หรือว่า F นะครับลักษณะนี้ เวลาเราไล่เข้ามาใช่ไหม เราจะไล่เข้ามาแบบนี้จาก E แล้วเป็น F แล้วก็ F sharp G เข้ามาเรื่อยแบบนี้ จนถึงบาร์ที่สิบสอง แล้วก็เราก็ไล่คืนกลับไปจนถึงรูป E ตรงนี้ โอเค เป็นตัวอย่างลักษณะประมาณนี้ ทีนี้ถัดเข้ามามันก็เป็นตรงนี้ใช่ไหมถ้าเราใช้นิ้วนี้ พอถัดนี้มันก็จะเป็น F ทีนี้พอมาตรง F ตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนนิ้วโซโล่นะครับเพราะว่า ตอนนี้เราจับแบบนี้ เรามีตรงนี้อยู่แล้วอพอเข้ามาตรงนี้ เราใช้นิ้วตรงนี้ทาบเพราะฉะนั้นเราเราเปลี่ยนลักษณะของนิ้วมือซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อ่าแล้วก็ไล่คืนกลับมา อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมยกเป็นตัวอย่างก่อนนะครับทีนี้พอ พอตัดเข้ามา ตรงนี้เห็นนะ โอเคตรงนี้เป็น G sharp major อะไรนะ โอเคเราก็เหมือนเดิม เห็นนะเดี๋ยวผมจะเล่นเร็วๆก่อน นะแล้วก็ ถัดเข้ามาเป็น G อ่าถัดเข้ามาเป็น G sharp major ทีนี้ลักษณะนี้เวลาเราฝึกใช่ไหมเราก็ อ่าตรงนี้เป็นรูปของ E นะครับทีนี้ เราก็ไล่คืนกลับไปอ่าเราไล่แบบเดิมจนมาถึงรูปนี้ โอเคทีนี้เมื่อกี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ